อ่านบทกวีภูกรุ่นเพลิง จากคุณ Sukhum Lao หะทูลรังสีขอเรียนเชิญด้านบนเลยครับ
เรียนท่านประธาน และแขกผู้มีเกียรติมิตรสหายที่รักทุกท่าน ผมเขียนกลอนบทนี้ขึ้น หลังจากได้รับเชิญให้เข้าร่วม ในงานรำลึกสิบปี ครบรอบอนุสรณ์สถานภูพยัคฆ์ ด้วยความรู้สึกเต็มใจยิ่ง และรู้สึกว่าภูแวและภูพยัคฆ์เหมือนกับบ้านแห่งที่สองของพวกเราซึ่งเคยเข้ามาอยู่อาศัย เสียงปืนจากที่นี่สงบลงไปเมื่อแล้วหลายสิบปี ดูเหมือนว่าสันติภาพได้เกิดขึ้นแล้ว ทุกอย่างดูเรียบร้อยดี หากแต่ว่า สันติภาพนั้นจริงแท้แน่หรือ ยืนยงคงมั่นจริงหรือ จึงเกิดกลอนบทนี้ขึ้นมา ภูพยัคฆ์ พยัคฆ์ชวนทวนย่ำย้อน ภูแววอนชวนเชิญเพลินลมหนาว ฟังลำนำน้ำน่านตำนานดาว บอกเรื่องราวคราวศึกสู้เดือดภูดอยณถิ่นนี้มีหลักฐานทหารป่า ประจักษ์ล่าจารึกรู้สู้ไม่ถอย สร้างสังคมบรรเจิดล้ำเลิศลอย ต้านคนถ่อยโต้คนเถื่อนขับเคลื่อนพล เป็นถิ่นฐานคนแกร่งกล้าแข็งขืน มือกำปืนดางเดือดหลั่งเลือดข้น นักรบหมวกดาวแดงซุ่มแฝงตน บรรลุผลอำนาจรัฐแห่งศรัทธา ยิ่งบีบบทกดขี่แรงยิ่งแรงต้าน ฮึกเหิมหาญทุ่มชีวิตอุทิศกล้า จิตใจสูงกว่าดวงดาวพราวนภา เพื่อประชาท้าทนงชูธงนำ สาดกระสุนนัดต่อนัดแม้ขัดสน คนต่อคนปืนต่อปืนยืนกระหน่ำ ใจต่อใจร่างต่อร่างเทิดทางธรรม ปากต่อปากคำต่อคำสร้างตำนาน อาจวันนี้ปืนรบ สงบเงียบ หน้าไหลเรียบเฉียบสงัดมิซักซ่า แต่ภูผาป่ายังอหังการ จิตวิญญาณยังกรุ่นร้อนรอย้อนคืน ภูพยัคฆ์แค่พักยกพร้อมวกกลับ ภูแวย่อมพร้อมสับขยับตื่น สายน้ำน่านรอนักซัดโคลงคืนคนแสนหมื่นผู้ตื่นรู้พร้อมกู้ไทย สันติภาพหากจริงแท้แน่คุณค่า ทุกภูป่าย่อมหยุดนิ่งมิติงไหว สันติภาพหากแปลกปลอมย้อมพิษภัย แวพยัคฆ์ที่กลุ่นไฟพร้อมไม่ลาม สันติภาพหากแปลกปลอมย้อมพิษภัย แวพยัคฆ์พร้อมแผ่ไฟประไลกัน
ครับ ลำดับไปขอเชิญทุกท่านในที่แห่งนี้ได้ร่วมจิตร่วมใจกันระลึกวีรชน ทุกแล้วกันได้เงียบสงบนะครับสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายจะเข้าสู่ถูกนะครับพิธีการวางดอกไม้ต่อไปขอเชิญทุกท่านได้ลุกขึ้นครับยืนได้ร่วมจิตร่วมใจกันสงบนิ่ง หนึ่งนาทีครับ เริ่มปฏิบัติครับ
สายน้ำไหล มงไป ข้างหน้า ผ่านพนา ผ่านแนวทิวเขา ซอกซอนไป ดังหัวใจเรา กี่ป่าเขา นั้นคอยย้ำเตือน โอ้สายน้ำคือสายน้ำนานที่ผูกพัน ไม่เคยลืมเลือน อยู่ป่าเขา แรมปีแรมเดือน ก็ยังเหมือนผูกพันมัดใจ ภูพยัคฆ์ยังยืนตระหง่าน ดังตำนานคู่เคียงพงไพ อีกผู้แวสูงชันเกินใคร อยู่ในใจ พวกเราทุกคน โอ้ภูเขา แห่งนี้คือบ้านคือปราการพี่น้องพ้องชน อนุสรณ์ ของเรา ทุกคน ประชาชน ผู้มีเสรี ภูพยัคฆ์ ยังยืนตระหง่าน ดังตำนานคู่เคียงพงไพ อีกผู้แวสูงชันเกินใคร อยู่ในใจ พวกเราทุกคน โอ้ภูเขา แห่งนี้คือบ้านคือประการพี่น้องพ้องชน อนุสรณ์ของเรา ทุกคน ประชาชน ผู้มีเสรี ภูพยัคฆ์ยังยืนตระหง่าน ดังตำนานคู่เคียงพงไพ อีกผู้แวสูงชันเกินใคร อยู่ในใจ พวกเราทุกคน โอ้ภูเขา แห่งนี้คือบ้านคือประการพี่น้องพ้องชน อนุสรณ์ ของเรา ทุกคน ประชาชน ผู้มีเสรี